สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ เยาจะพามาเฮ็ดอาหารไทยง่ายๆ นะคะ พี่น้อง ก็คือผัดเผ็ดมะเขือยาวใส่หมูสับนะคะ มะเขือยาวเยาปอกเปลือกออกแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องนะคะ เครื่องแกงก็จะมีกระเทียมกับบักพริกแค่นั้นเลยค่ะนะคะ โหระพานะคะ น้อยๆ เอาเนาะนะคะ ถ้ามีหลายก็ใส่ได้หลายๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเยาบ่มีนะคะ ได้ส่ำนี้ค่ะ แล้วก็หมูสับค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ก่อนเฮาสิเอาไปผัดค่ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้บักเขือเฮาดำนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็ต้องลวกบักเขือก่อนค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เคล็ดลับง่ายๆ นะคะ เฮ็ดบ่ให้บักเขือเฮาดำต้องใช้วิธีนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ต้มให้น้ำเดือดคักๆ ค่ะ ค่อยเอาบักเขือใส่ลงไปค่ะ จากนั้นใส่บักเขือลงไปเลยค่ะ รีบคนเลยค่ะ เพื่อให้บักเขือเฮาบ่ดำค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากลวกแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องนะคะ ค่อยเอามาผัดกับพริกกับหมูสับที่เฮาเตรียมไว้ค่ะพี่น้องนะคะ พยายามคนเรื่อยๆ เด้อค่ะ ถ้าบ่คนบ่ได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ มันสิเริ่มเป็นคล้ำๆ จั่งซี้นะคะ หลังจาก <coughs> เฮาลวกบักเขือแล้วเรียบร้อยค่ะ ผัดพริกให้หอมเลยค่ะ นะคะ พริกผู้ใดมักเผ็ดหลายๆ ก็ใส่ได้หลายๆ เลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่นิดๆ หน่อยๆ หรือว่าใส่พริกชี้ฟ้าแดงแทนก็ได้ค่ะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้หอมเลยค่ะ นะคะ อันนี้เฮ็ดง่ายค่ะพี่น้องนะคะ พริกเฮาก็จะมีแต่กระเทียมกับพริกสดแค่นั้นค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่หมูสับลงไปค่ะนะคะ ตอนใส่หมูสับค่ะ ให้เติมน้ำลงไปนำค่ะ เพื่อหมูเฮาสิบ่เป็นก้อนแล้วก็บ่กระด้างค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไฟอ่อนก่อนค่ะนะคะ อ่อนกลางเลยจั่งซี้ค่ะ นะคะ แล้วเฮาก็บี้ แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็เปิดไฟแฮงเลยค่ะ หมูเฮาก็สิบ่กระด้าง แล้วก็สิบ่เป็นก้อนๆ โคโลเคเลนะคะ พอหมูเริ่มสุกค่ะนะคะ เอาบักเขือใส่ลงไปค่ะ นี่แหละค่ะ เขือที่เฮาลวกเมื่อกี้อะค่ะ นะคะ ผัดคนให้เข้ากันค่ะ ยกเว้นผู้ใดต้องการหมูที่เป็นแบบว่าเป็นก้อนนะคะ เป็นก้อนโคโลเคเลก็สามารถบ่ต้องใส่น้ำได้เลยนะคะ ผัดเลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำจักนิดนึงค่ะ นะคะ อันนี้เปลือกมะเขือ ลวกไปเมื่อกี้ค่ะนะคะ จากนั้นผัดให้บักเขือนุ่มค่ะ นุ่มคักๆ นะคะ พี่น้อง สำหรับคนที่กินนุ่มนะคะ ใครบ่กินนุ่ม กินเละๆ กินแข็งๆ ก็บ่ต้องผัดโดนเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นเยาก็จะปรุงรสเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ส่วนน้ำมันหอยก็แล้วแต่เพื่อนๆ นะคะ บ่มักก็บ่ต้องใส่ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ เยาต้องการให้บักเขือนุ่มแน่นะคะ เพราะว่าอยู่นี่มีแต่ผู้เฒ่ากินนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เยาขออนุญาตผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้บักเขือนุ่มจักนิดนึง เดี๋ยวมาปิดท้ายด้วยใบโหระพา แล้วก็ชิมรสเบิ่งค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ชิมรสกันค่ะพี่น้อง เราเติมหวานเติมเค็มนะคะ รู้สึกว่ามันบ่ทันได้หวาน บ่ทันได้เค็มนะคะ พี่น้อง อ่อนๆ อยู่ เอาละ หวานส่ำนี้ค่ะ เค็มก็คือผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วนิดนึงค่ะ อันนี้เฮ็ดให้เห็นเลยเด้พี่น้องนะคะ คันบ่เค็มก็คือบ่เค็ม เยาก็บอกนะคะ เค็มเยาก็บอกนะคะ หลังจากนั้นปิดท้ายด้วยโหระพา มีส่ำนี้เด้อพี่น้องนะคะ ผู้ใดมีหลายกว่านี้สามารถนะคะ ใส่ได้หลายๆ เลยค่ะ ยิ่งใส่หลายยิ่งหอมค่ะ นะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดเผ็ดมะเขือยาวใส่หมูสับ ใส่โหระพาหอมๆ ค่ะ พี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวเทใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้อง ผัดเผ็ดมะเขือยาวนะคะ ใส่หมูสับ ใส่โหระพาหอมๆ ค่ะ พี่น้อง แซ่บนะคะ มะเขือยาวนะคะ พี่น้อง ผู้ใดมักกรุบๆ นะคะ พี่น้องก็สามารถลวกพอส่ำหนึ่งแล้วเอามาผัดได้ค่ะนะคะ แต่อยู่นี่เขาเจ้ากินแบบเละเปื่อยค่ะ พี่น้องนะคะ เยาก็เลยผัดโดนแน่ค่ะนะคะ เคล็ดลับนะคะ หลักๆ เลยค่ะ พี่น้อง มะเขือยาวต้องเอาไปลวกก่อนนะคะ ถ้ามาผัดเลยบ่ได้ค่ะ พี่น้อง มันสิดำนะคะ ถึงเฮาสิแช่น้ำเกลืออยู่ก็ซ่างค่ะ พี่น้อง ก็ดำคือเก่านะคะ ลวกใส่เกลือใส่น้ำมันพืชจักนิดนึงค่ะ แล้วเอามาผัดแบบนี้เลยค่ะ พี่น้อง ถิ่มไว้โดนปานใดก็บ่มีการดำค่ะนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับจริงๆ ค่ะนะคะ เครื่องแกงก็จะมีแต่ กระเทียมกับบักพริกสดแค่นั้นค่ะ คล้ายๆ ผัดกะเพรานี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราใส่เป็นโหระพานะคะ หมูสับผู้ใดอยากให้เป็นก้อนๆ โคโลเคเลก็บ่ต้องใส่น้ำตอนที่เราเอาลงไปรวนนะคะ ผัดเลยค่ะพี่น้องนะคะ ของเยาใส่น้ำนิดนึงเพื่อให้หมูมันแตกกระจายนะคะ ก็จะได้ผัดเผ็ดมะเขือยาวใส่หมูสับ แล้วใส่โหระพาหอมๆ แบบนี้เลยค่ะ